เศรษฐกิจอย่างนี้ทำอย่างไรดี คำตอบง่ายๆ คือ มาดูโปรสุดคุ้มเรียนคอร์สซูมราคาเท่าคลิปนะคะ มีเฉพาะปี 2023 เท่านั้นนะคะ คอร์สซูมคือคอร์สที่เรียนสดๆ เห็นหน้าครูและตอบโต้กับครูได้โดยทันที ส่วนคอร์สอื่นๆ ทั้งหมดจะเป็นการเรียนผ่านคลิป คือให้นักเรียนเรียนด้วยตัวเองผ่านคลิปนะคะ แต่เดือนกันยาถึงธันวาปี 2023 Magrood มีโปรสุดคุ้มนะคะ ให้นักเรียนเรียนคอร์สซูมแต่จ่ายราคาเท่าคลิป นอกจากนี้แล้วยังได้คลิปบทเรียนแถมด้วยนะคะ ดูได้เป็นเวลา 1 ปีค่ะ ซึ่ง Magrood จะแบ่งเป็นแพ็กเกจนะคะ ที่เรียกว่าแพ็กเกจเพราะว่ามันเป็นการเอาสิ่งดีๆ สองอย่างมารวมกัน คือเรียนผ่านซูมกับครูสดๆ มีตารางเรียนชัดเจน และเรียนผ่านคลิป เรียนด้วยตัวเอง เรียนเมื่อคุณสะดวก จะลงลึกนะคะ ซึ่งเดี๋ยว Magrood จะแจ้งรายละเอียดให้ทราบว่าแต่ละแพ็กเกจมีอะไรบ้าง แพ็กเกจเล็กนะคะ จะได้เจอครู 12 ครั้งผ่านซูม และมีสิทธิ์ดูคลิปได้นะคะจำนวน 280 คลิปเพื่อให้เรียนด้วยตัวเอง ระหว่างที่ไม่ได้เรียนซูมกับครูนะคะ เนื้อหาจะเน้นเรื่องการออกเสียงสำเนียง และการสื่อสารในชีวิตประจำวันทันทีค่ะ แพ็กเกจนี้ได้หนังสือเล่มเหลืองฟรี 1 เล่มค่ะ แพ็กเกจกลางจะได้พบครูผ่านซูม 24 ครั้งนะคะ นอกจากนี้ยังได้ดูคลิปบทเรียน 275 คลิป เพื่อเรียนด้วยตัวเองระหว่างที่ไม่ได้มีเรียนซูมนะคะ แถมหนังสือฟรี 1 เล่ม นอกจากนี้แล้วยังมีสิทธิ์ติวการบ้านได้ด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าจะเรียนคอร์สแดงหรือคอร์สเขียวค่ะ จุดเด่นของโปรนี้คือนอกจากเรียนไวยากรณ์แล้วคุณยังจะได้มาฝึกออกเสียงกับครูด้วยนะคะ แพ็กเกจใหญ่คือลงเรียนทีเดียวได้ครบเลยนะคะ นอกจากจะได้ทุกอย่างตามที่แพ็กเกจเล็กและกลางได้แล้ว สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาคือจะได้พบครูเนี่ยนะคะ ทั้งหมด 36 ครั้งนะคะ และจะได้ฝึกบทสนทนาที่ใช้ในการทำงานค่ะ แพ็กเกจต่อไปนะคะคือคอร์สภาษาหางานง่ายใน 4 อาชีพนะคะ ก็จะมีคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับการฝึกงาน การทำงานเป็นผู้ช่วยดูแลผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ผู้ช่วยในครัวพนักงานทำความสะอาด และครูผู้ช่วยที่โรงเรียนอนุบาลนะคะ ซึ่งนักเรียนจะมีคลิปบทเรียนอยู่ 60 คลิป แล้วก็มาพบครูผ่านซูมเพื่อฝึกบทสนทนา 12 ครั้งค่ะ แพ็กเกจนี้ได้หนังสือฟรี 1 เล่มค่ะ แพ็กเกจสุดท้ายของเราคือภาษาในสถานพยาบาลนะคะ เหมาะกับผู้ที่ทำงานผู้ช่วยพยาบาลหรือกำลังเรียนอยู่นะคะ แพ็กเกจนี้คุณจะได้พบครูผ่านซูมเพื่อฝึกสนทนา 12 ครั้ง และได้คลิปบทเรียนนะคะ 40 คลิปเพื่อฝึกฝนเอง และได้หนังสือฟรี 1 เล่มค่ะ เศรษฐกิจแบบนี้การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนกับการศึกษานะคะ คุณจะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าแน่นอน ด้วยความปรารถนาดีจาก Magrood.se เพื่อชีวิตดีๆ ที่สวีเดน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ